สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆท่านนะคะวันนี้เจอกับครูบิวอีกแล้ว เราก็จะอยู่ในรายวิชาศิลปะนั่นเองของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เราก็ยังอยู่ใน เรื่องการเคลื่อนไหวอย่างมีรูปแบบนั่นเองนะคะ เมื่อ สองคาบที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับ นาฏยศัพท์และก็ภาษาท่ากันไปแล้วแล้วก็เราก็ได้รู้ว่า นาฏยศัพท์เนี่ยคืออะไร ภาษาท่าเนี่ยคืออะไรนะคะ เดี๋ยวครูจะทวนให้นิดนึงก็คือภาษา นาฏยศัพท์เนี่ยก็คือ เป็น ท่าในการใช้แสดงนาฏศิลป์นะคะ ในการแสดงโขนละครนั่นเอง ส่วนของภาษาท่าก็จะเป็น อากัปกิริยาที่ใช้ แทนคำพูดนะคะ ครูบอกแค่ได้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็ได้ เรียนกันไปแล้วนะคะ เรามาดูใบงานกัน ใบงานนะคะก็คือให้นักเรียนสรุปเป็นแผนผังความคิดเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัตินาฏศิลป์เนื้อหาของนาฏยศัพท์และภาษาท่าพร้อมตกแต่งให้สวยงาม นักเรียนก็สามารถทำได้แล้วนะคะแผนผังความคิดนักเรียนก็แต่งมาเลยว่าเนี่ยนาฏยศัพท์นะคะคืออะไร ภาษาท่าเนี่ยคืออะไรเพราะว่าครูก็ได้บอกคร่าวๆเป็น นิดนึงแล้วนะคะในคลิปข้าง เมื่อกี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างเราก็เรียนผ่านมาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือในเนื้อหาของนาฏยศัพท์และนาฏศิลป์ครูก็มีได้ขึ้นพอยต์ให้นักเรียนไว้แล้วเหมือนกันนะคะ เมื่อสองคาบที่ผ่านมา นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ หรือว่านักเรียนจะดู ในหนังสือก็ได้นะคะ เพราะในหนังสือเนี่ยก็มีครบเหมือนกัน แล้วก็นักเรียนอย่าลืมนะคะว่า ส่งงานนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อในใบงานนะคะใต้ใบงานเลยนะคะ ชื่อชั้นเลขที่แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมใส่ทับมาด้วยว่าอยู่ทับ3/1 3/2 3/3อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม ใครที่ ยังส่งงานไม่ครบ หรือว่าไม่ได้ส่งเลย นักเรียนก็เริ่มทยอยส่งมาได้แล้วนะคะ เพราะว่าครู เก็บคะแนนไปแล้ว เริ่มเก็บคะแนนแล้วก็ทยอยกำลัง ทยอยใส่คะแนนให้นักเรียนนะคะ เราไว้เจอกันคาบหน้ากันนะคะ วันนี้พอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ